พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จงเตือนตนด้วยตนเอง เมื่อเราเตือนตัวเราเองได้ ข้างใน ก็จะผ่อนคลายลง เมื่อข้างในผ่อนคลาย ก็จะรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ชัดเจน ขณะที่ฟังอยู่ พอเราเตือนตัวเราเองเราดูแลจิตเบาๆ ดูจิตก็คือการดูแลจิต เราฟังเสียง ธรรมะอยู่ ฟังเสียงเรื่องราวต่างๆอยู่ เราดูแลจิตเบาๆเตือนตัวเองเบาๆข้างใน ไม่ได้คิดอยู่ในหัวสมองแต่เตือนอยู่เบาๆที่จิตข้างใน เราจะเห็นอาการที่มันจากที่ฟัง แล้วกระโจนออกมาฟังทางหูเนี่ย เห็นอาการค่อยๆคลายคลายออกมาเบาๆพอเห็นอาการค่อยๆคลายออกมาแล้วมันจะกลับมาที่จิตของมันเองที่เราเตือนเบาๆแล้วเราจะรู้สึกข้างในมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะแสดงอาการเกิดดับนุ่มนวลสบายๆนี่เขาเรียกเห็นการจางคลายของมัน หรือแม้แต่ จะมองใคร มองเรื่องราวต่างๆอยู่ เราก็เตือนว่าดูแลจิตเบาๆจะมองลูกค้าคนเดินเข้าเดินออก ดูแลจิตเบาๆเราก็จะเห็นอาการที่มันคลายลง ตาก็มองอยู่แต่ข้างในผ่อนคลาย เราก็จะเห็นเรื่องราวชัดเจนขึ้น แม้แต่มีความคิดอยู่ กำลังคิดกำลังกังวลเรื่องงาน ดูแลจิตเบาๆ เราก็จะเห็นอาการที่คลายออกจากความคิดนั้น แล้วมันก็กลับมาที่จิตเบาๆสบายๆแม้ร่างนี้นั่งแล้วปวดแล้วเมื่อย ดูแลจิตเบาๆเตือนเบาๆเราจะเห็นอาการที่มันคลายจากการที่เจ็บ เกาะความเจ็บอยู่มันจะคลายเข้ามาเบาๆดังนั้นการมองก็มีอยู่ ฟังก็มีอยู่ มีความคิดก็มีอยู่ เจ็บปวดร่างกายก็มีอยู่เห็นไหมว่าเราไม่ได้หนีเรื่องราว ไม่ได้หนีปัญหาใดๆแต่ที่ฝึกจิตเนี่ยเพื่อ คลายการยึดติด ไม่ได้กระโจนออกไป ไม่ได้กระโจนไปแก้ปัญหาแต่คลาย การยึดติด แล้ว เห็นปัญหา ชัดเจนขึ้น เหมือนเมื่อกี้ที่ส่งกระแสกัน บอกเอ๊ะถ้าเราส่งกระแส เราเกร็ง กระแสเราก็จะค้างคนรับกระแสก็จะรู้สึกถึงว่าเฮ้ย กระแสนี่ไม่ไม่ราบรื่นไม่นุ่มนวลมีความกระด้าง ขาดความต่อเนื่อง แต่พอเราคลายรู้สึกผ่อนคลายขึ้น พอผ่อนคลายขึ้น กระแสที่ส่งไปก็จะนุ่มนวลคนรับกระแสก็จะนุ่มนวลสบายขึ้น เนี่ย นี่คืออาการที่จากเกร็งแล้วคลายออกมา แม้พิมพ์คอมพิวเตอร์พิมพ์มือถือเล่นเกมอะไรก็ตามเราเกร็งโดยไม่รู้ตัวเตือนข้างในเบาๆดูแลจิตเบาๆนิดเดียว เราจะเห็นอาการที่มันค่อยๆคลายกลับมาเองเหมือนเมื่อกี้ที่เตือนกัน พอเตือนปุ๊บเราคลายเราก็เฮ้ยสบาย รับกระแสก็เช่นเดียวกัน พอรับกระแสถ้าเราเกร็ง มันก็เหมือนต้านกระแสอยู่ แต่พอเราคลายปุ๊บกระแสดีๆที่ส่งมาก็เราก็รับชัดเจนข้างในเราก็นุ่มนวลสบายๆนี่ก็เรียกว่าผ่อนแล้วคลาย ถ้าตึงตึงคือกระโจนเข้าไปแล้วมันก็เลยตึงพอตึงมันก็เลยเครียด พอผ่อนแล้วคลาย เราขายเก้าอี้นี่ก็เช่นเดียวกัน เราสังเกตว่าถ้าคนนั่งเก้าอี้แล้วพอเขานวดเก้าอี้ปุ๊บลุกกลิ้ง มันก็เหมือนมีอาการต้านกับเก้าอี้นี้อยู่ รู้สึกได้แหละ แต่เขาทำเก้าอี้นี้ให้ เอนลงไปทำไม เอนเพื่อให้มันร่างกายเนี่ยเกิดการผ่อนแล้วคลายขึ้นยกเก้าอี้ให้สูงขึ้นอีกให้ผ่อนแล้วคลายขึ้นในทุกๆส่วน พอผ่อนคลายเสร็จลูกกลิ้งจะเป็นแบบไหนระบบจะมีการนวดยังไง เขาก็จะซึมซับ กระแสของระบบนั้นนะได้ชัดเจน แต่ต้องให้เกิดการผ่อนคลายก่อน เช่นเดียวกัน พอเราเตือนว่าดูแลจิตเบาๆเราดูแลคนอื่น ข้างนอกแต่ข้างในเราก็เตือนตัวเองดูแลจิตเบาๆนี่เรียกว่าทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ถ้าเราดูแลคนอื่นอย่างเดียว เหมือนเมื่อกี้ที่บอกเราก็จะเครียด กังวล แต่ถ้าเกิดเราดูแลจิตไปเบาๆเราก็ไม่เครียด ทั้งที่ข้างนอกเราดูแลคนอื่นแต่ข้างในเราดูแลจิตตนเองไปด้วยเราก็ไม่เครียดเราก็สบาย พอเราสบายจะอยู่กับครอบครัวจะอยู่กับที่ทำงาน เราก็อยู่ได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าเกิดเราดูแลข้างนอกอย่างเดียวเราห่วงลูกห่วงที่ทำงานทั้งหมด พอที่สุดเราเครียดกลับบ้านเครียดครอบครัวแตกแยก ทำงานเสร็จกลับบ้านเสร็จอ้าวเครียดจากที่ทำงานลงที่บ้าน อันนี้พอที่บ้านเครียดก็กลับมาที่ทำงาน ดูเหมือนจะใช้ได้ด้วยว่าขยันทำงานแต่เครียดนี้สุดท้ายก็กลายเป็นเสียหายที่หลัง นี่เราทำดีที่สุดแล้วนะแต่ที่สุดก็พัง เราก็เลยก็ว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้ แต่พอเราดูแลคนอื่นไปด้วย ดูแลที่บ้านไปด้วยดูแลจิตไปด้วย ดูแลที่ทำงานไปด้วยดูแลจิตไปด้วย ดูแลครอบครัวไปด้วยดูแลจิตไปด้วย ดูแลประเทศชาติดูแลชุมชนสังคม ดูแลจิตไปด้วย ข้างนอกเราก็ดูแลเขาเรียกว่าเรามีการตั้งความหวัง ตั้งความปรารถนาไว้ให้มีความสุขนะ ที่ทำงานอยู่ก็มีความสุข ครอบครัวมีความสุขประเทศชาติมีความสุขนี่คือตั้งความปรารถนาตั้งความหวัง แสดงว่าเรามีคำตอบให้ตัวเอง สังเกตตรงนี้ดีว่าเรามีคำตอบให้ตัวเองคือให้มีความสุข เราไม่ต้องไปถามใครเพราะ เราต้องการให้ครอบครัวที่ทำงานประเทศชาติที่เราอยู่มีความสุข เราให้คำตอบตัวเอง แล้วเราก็กลับมาดูแลจิตข้างในเบาๆข้างในเราก็เลยมีความสุขไปด้วย แล้วเราก็ทำตามเหตุอยู่ที่ทำงานเราก็ดูแลติดต่อลูกค้าอยู่กับครอบครัวเราก็ส่งกระแสที่ดีไปตลอด นี่เขาเรียกว่าตั้งความหวังแต่ไม่ได้คาดหวัง แต่ถ้าเกิดคาดหวังเกิดอะไรขึ้น ถ้าคาดหวังเราก็จะให้ทุกๆคนเป็นได้ดั่งใจ แล้วก็จะรอคอย ที่บ้านน่าจะเข้าใจเรานะคนนี้น่าจะเข้าใจนะคนคนน่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนี้ เราคาดหวังรอคอยทุกคนให้เป็นได้ดั่งใจ คนอื่นเขาก็คาดหวังเราคราวนี้คาดหวังกันไปคาดหวังกันมาทุกคนเลยไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่พอทุกคนดูแลจิตสิบคนร้อยคนทั้งประเทศดูแลจิตตัวเอง เราก็มีความสุข ความปรารถนาที่ตั้งไว้ไว้ทุกคนมีความสุขเราก็ตั้งไว้ แล้วเราก็ส่งแต่กระแสความสุขใครมาใกล้เราก็มีความสุขไปเองแต่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้รอคอยว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะมีความสุข เหมือนเมื่อกี้ส่งกระแสกันเราบอกให้เขาผ่อนคลาย พอเขาผ่อนคลายแต่เราไม่ได้คาดหวังกระแสเราก็ยังเป็นกระแสสบายที่ส่งไป เขาก็คลายได้ง่ายเพราะเขาอยู่ใกล้เรา แล้วเขาก็รับความสุขได้ง่ายขึ้น เราก็จะกลายเป็นห้องแอร์ที่ใครมาอยู่ใกล้ๆเราก็จะสบายผ่อนคลายง่ายขึ้น ดูแลจิตง่ายขึ้น พอดูแลจิตง่ายขึ้นทุกคนดูแลจิตพร้อมกัน นี่แหละพลังแห่งความรัก สามัคคีก็จะเกิดขึ้นทั้งประเทศ พอมีความสามัคคีก็จะมีความสุขจากจิตภายในนั่นเอง กุศล ที่เราได้ปฏิบัติธรรมด้วยจิตภายใน พวกเราทั้งหลายก็ได้ร่วมบุญกัน ทั้งใน โครงการ ธรรมสัญจรที่ผ่านมาสิบโครงการ ได้ปิดโครงการเรียบร้อย ทางคุณแอนสิริสลาองค์ติรานนท์ และพวกเราชาวเลสเตอร์ก็ถือว่าได้ร่วมบุญสร้าง โรงพยาบาล ภัทรมหาราชานุสรณ์ ซึ่งเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็ง ให้มีที่รักษาที่ดีมีประสิทธิภาพ เพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรา หลังจากเสร็จ โครงการนั้นก็ได้มี โครงการทำบุญไปในที่วัดต่างๆ ทอดกฐิน ภายในเวลา หนึ่งเดือน เป็นช่วงเวลาแห่งกฐิน ก็ได้ไปในที่ต่างๆ จาก หนึ่งวัดสองวัดสามวัดสี่วัดก็ได้กระจายเป็น สิบแห่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแห่ง ได้ไปร่วมสร้างอุโบสถด้วย กฐินสำหรับสร้างสะพาน บริวารทั้งหลายก็ได้เป็นสร้างสะพานด้วย ซ่อมแซมบูรณะ อาคารที่อยู่ ของวัด ไปเป็นแสงสว่าง เป็นโคมไฟต่างๆให้เปิดแล้วไม่ต้องเสียเงินเพราะเราใช้เป็นโซลาร์เซลล์ ปกติเราเอาไฟไปถวายวัดแต่เราไม่ได้ขายค่าไฟ วัดก็ต้องไปจ่ายค่าไฟอีกแต่นี่เราทำเป็นโซลาร์เซลล์ไปเลย พอตอนเย็นพอมืดปุ๊บไฟก็ติดเองเช้าก็ดับเอง ไม่ต้องเสียค่าไฟเปิดได้ตลอดทั้งคืนทั้งวัน เวลามีภัยพิบัติมา ปกติไฟดับหมดเลยแต่นี่ไฟสว่าง เดินไปไหนก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าทั่วเมืองดับหมดแต่ไฟสว่างไฟที่เราถวายไป ก็เป็นประโยชน์ ทำเป็นที่กรองน้ำให้วัดต่างๆในงานกฐิน พระก็มีน้ำดื่มสะอาดปกติพระจะบวชก็จะมีที่กรองน้ำเล็กๆแต่นี่เราทำที่กรองน้ำวันหนึ่งผลิตน้ำได้ สองพัน ลิตร แค่สิบบาทก็เท่ากับ สองหมื่น บาทต่อวัน เดือนหนึ่งสามสิบวันก็ หกแสน บาท ปีหนึ่งสิบสองเดือนก็เจ็ดล้านบาทต่อปี นี่เราถวายเครื่องกรองน้ำไปเฉยๆแค่นี้แหละ แต่ทำให้ทางวัดเนี่ยประหยัดเงินไป เจ็ดล้านกว่าบาท ประหยัดก็คืออะไร ทำให้เกิดเงินน่ะหมุนเวียนในระบบเพราะว่าคนที่มาที่วัดเนี่ยไม่ต้องไปซื้อน้ำพอไม่ต้องไปซื้อน้ำ เงินก็เลยมีเหลือ พอทุกคนไม่มีเงินเหลือเงินก็สะพัดอยู่ในหมู่บ้านชุมชนครอบครัว เห็นไหมว่าเราไม่ได้ส่งเงินไปเราส่งเครื่องกรองน้ำไปแต่ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบแค่นี้เจ็ดล้านกว่าบาทต่อปี นี่เขาเรียกว่าเราก็ทำบุญ ให้เขาพึ่งพาตนเองได้ ให้ระบบไฟเขาก็พึ่งพาตนเองได้ ร่วมสร้างสะพานก็ให้พึ่งพา ตนเองได้ สิบกว่าวัด และที่ต่างๆที่ได้ร่วมกันสร้าง เราน้อมบุญกุศลนี้ที่คุณแอนสิริสลาองค์ติลานนท์และพวกเราชาวเลสเตอร์ ได้กระทำดีแล้วและได้ร่วมสร้างโรงพยาบาล จุฬาภรณ์เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ น้อมกุศลนี้ให้ถึงแก่ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ดี ให้มีส่วนแห่งกุศลนี้ด้วย ให้ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วให้มีส่วนแห่งกุศลนี้ เทวดาที่คุ้มครองอยู่รอบกายรอบสถานที่นี้บริษัทเลสเตอร์ ที่บ้านที่ทำงานทั่วทั้งสิบทิศ ได้อนุโมทนากุศล ที่เราได้ฝึกจิตและร่วมบุญกุศลในกฐิน ที่ผ่านมา ในการนี้ ทั่วทั้งสิบกว่าวัด และที่ต่างๆ ให้มีความสุข ให้มีความสุข เราทำบุญ มีการให้ ความสุขก็เกิดขึ้น มีกุศลเพราะเราสละการยึดติด ทำให้ดวงจิตผ่องใส จิตข้างในเราก็เปิดขึ้น เราทำไปเนืองเนืองตลอดบุญนั้นจึงเป็นบารมี เพราะเราทำให้เนืองเนืองกระทำให้มาก เป็นรากฐานที่มั่นคง จิตข้างในจึงมั่นคง พอจิตมั่นคงข้างในก็สว่างไสวไม่วอกแวก แสงสว่างแห่งจิตก็คงที่ พอคงที่ก็เห็นทางชัดเจน เมื่อแม้จากโลกนี้ไป เรามีแสงสว่างแห่งปัญญานำทาง ทางเดินชีวิตเราก็สว่างไสว เราจุดให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง แทนที่เราเดินไปคนเดียวเราเดินไปพร้อมๆกันด้วยความสว่างไสวแห่งดวงจิต ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา ทางเดินชีวิตเราก็พบสันติสุขภายในนั่นเอง ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามไม่ต้องรีบลืมตา เราตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ ค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นที่สมองช้าๆซึมซับกระแสลงมาที่จิตแผ่ไปทั่วร่างให้มีความสุขเบาๆสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลสบายๆขึ้นมาที่สมอง ซึมซับกระแสลงมาเบาๆที่จิต แผ่ไปทั่วร่างช้าๆสูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆค่อยๆยืดตัวสบายๆซึมซับกระแสลงมาที่จิตแผ่ไปทั่วร่างให้มีความสุขค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆตาทอดต่ำไว้ ตามองข้างนอกข้างในก็ดูแลจิตเบาๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆดูแลจิตข้างในเบาๆสูดอีกครั้งหนึ่งเงยหน้านิดนึงปรับกระแสจากกระแสที่นิ่งให้เป็นกระแสสดชื่นเบาๆค่อยๆซึมซับกระแสลงมาช้าๆสักสองสามครั้ง เราขยับร่างเราเบาๆสบายๆเราเดินทางท่องเที่ยว เที่ยวสนุกเพราะเรามีเงินเที่ยว แต่ที่สุด ถ้าเที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวจนเบื่อแล้ว เบื่อเพราะเที่ยวจนทั่วก็แบบหนึ่ง เบื่อเพราะไม่มีตังค์เที่ยวแล้ว เราที่สุดก็ต้องกลับบ้าน ถ้าเรามีบ้านกลับก็โชคดี ถ้าหาบ้านกลับไม่ได้เราก็เคว้งคว้าง เที่ยวอาจจะไม่สนุก เช่นเดียวกันพวกเราเป็นนักท่องเที่ยวในวัฏสงสาร เราเลยต้องมีบุญกุศลเพราะเราต้องเดินทางอีกไกล ที่เราสร้างบุญกุศลไปเพราะเราต้องเดินทางเราต้องท่องเที่ยวต่อเพราะเราเป็นนักท่องเที่ยว เรามีบุญกุศลเราก็ยังเที่ยวมีความสุข แต่ถ้าบุญกุศลไม่มีการเที่ยวเราก็ลำบาก คราวนี้เราจะหาที่พักเราหาไม่เจอเพราะเรากลับบ้านไม่ถูก พระพุทธองค์นะสอนทางกลับบ้าน ให้กับทุกคนที่ยังเหนื่อยยากที่ลำบากในวัฏสงสารที่ฟังคุณหมอเล่าว่าเขาก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราสอนทางกลับบ้านพระพุทธองค์สอนนิพพานอริยมรรคเป็นหนทางกลับเข้าสู่พระนิพพานคือบ้านที่ปลอดภัย แม้ปัจจุบันเราก็กลับบ้านได้ กลับบ้านภายในเขาเรียกว่าสันติสุข แม้ต้องจากโลกนี้ สิ่งที่ฝึกไว้นี่แหละจะติดตามตัวเราไป เป็นบ้านที่ปลอดภัยในยามที่เราลำบากในวัฏสงสารหรือเราเบื่อแล้ว เราจะได้มีการ กลับบ้านที่ปลอดภัย บ้านไม่สนุก แต่เป็นสุขเพราะปลอดจากภัยทั้งปวงนั่นเองเจริญในธรรมทุกๆคน ด้วยกุศลบุญบารมีวันนี้เรามาร่วมกันฝึกจิต ร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนได้มีดวงตาปัญญาสว่างไสวมีความสุข พ้นทุกข์พบสุขที่แท้จริงด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ มาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นสิริมงคลแก่พวกเราไปพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เจริญในธรรมโชคดีพระธรรมนำทาง